นะครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรพอเพียงนะครับ นะครับ ก็คลิปนี้สิมาบอกวิธีผสมฉีดปุ๋ยยูเรียทางใบเนาะ กะสูตรนี้เป็นสูตรที่ผมลองฉีดเบิ่งนะครับ เอามาลองเบิ่งแล้วปรากฏว่ามันได้ผลดีนะครับ ได้ผลดีเลยนะครับ ก็สิมาบอกว่าฉีดวิธีใด แล้วก็ช่วงใด เริ่มต้นตอนใดนะครับ แล้วก็ใส่หลายส่ำใด ด้นส่ำใดจั่งค่อยฉีดนะครับ ก็สิบอกหมดเลยในคลิปนี้ ก็เดี๋ยวผมสิพาไปย่างเบิ่งมันที่ผมฉีดไปเนาะ นี่แถบนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้คือมันที่ผมฉีดปุ๋ยยูเรียไปเนาะ กับปุ๋ยฮองพื้นผมใส่แค่ไร่ละ 5 กิโลนะครับ ไร่ละ 5 กิโลแล้วบ่ได้ใส่อีกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นมัน 4 เดือนเต็ม แต่ร่องใหญ่นะครับ เป็นมันร่องใหญ่ นี่ ยอด เบิ่งยอดมันครับ ยอดมันสิใหญ่ เห็นบ่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เกือบเพียงคอ <laughs> สูงเพียงคอเลย นี่ครับ มาใต้ผัดผมบ่ได้สามนะครับ เพราะมันเป็นมันนานะครับ <laughs> อันที่จริงสามอยู่ เพราะว่าช่วงนั้นบ่มีเวลานะครับ ก็เลยบ่ได้สามมันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวสิให้เบิ่งยอดใหญ่ว่ามันใหญ่ส่ำใด นี่ยอด เห็นบ่ครับ เห็นต้นบ่ ต้นมัน นะครับ ต้น เบิ่งดินเหล้าครับ เนี่ย ดินเหล้า ดินเหล้าเลย นี่ครับ กะตัวนี้บ่ทันได้ใส่ยาเร่งหัวเนาะ กะอันที่จริงน่ะ มันในนาข้าวนี่ปลูกจั่งใดมันก็เป็นหัวเนาะครับ ขออย่างเดียวให้ต้นมันงามนะครับ ขออย่างเดียวให้ต้นมันงาม ผมก็เลยเล่นสูตรนี้เลย เอาปุ๋ยยูเรียมาฉีดนะครับ ฉีดเพื่อให้ต้นมันงาม เพราะถ้าต้นมันงามหัวมันก็สิงามนะครับ ตัวนี้มันเป็น ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่างามแต่ต้นหัวบ่มี แม่นอยู่ครับ ถ้าในกรณีเฮาปลูกถี่เนาะ ถ้าในกรณีเฮาปลูกถี่นี่ครับ ถ้ามันถี่กันจั่งซี้ ต้นมันสิแข่งกันเนาะครับ เฮาเอาปุ๋ยเอาหยังมาฉีดจั่งซี้ ต้นมันสิซัดแบบท่วมหัวเลยนะครับ ท่วมหัวเลย แต่ว่าถอนขึ้นมาแล้วงามแต่ต้นนะครับ แต่ว่าหัวน่ะบ่ผ่านนะครับ หัวบ่ผ่าน ก็นี่ครับ สิพาย่างเบิ่งก่อน เดี๋ยวผมสิบอกเลยว่าฉีดช่วงใดแน่ แล้วก็สิไปบอกว่าใส่หลายส่ำใดนะครับ เบิ่งต้นครับ เบิ่งต้น เบิ่งยอดมัน เบิ่งเดี๋ยวครับ เบิ่งใบ โอ้ ใบครับ สุดยอด <laughs> เบิ่งต้นครับ เบิ่งดินเดี๋ยว ลาว ลาวคักแฮงนะครับ ดินลาว นี่ครับ กะมันห่างเนาะ มันกะสิงามย้อนมันห่างนำแน่นะครับ นี่เห็นบ่ครับ ตัวนี้แนมย้อนแสงไปเนาะ กะอันนี้หม่องนี้เกือบท่วมหัว <laughs> หม่องนี้ท่วมหัว เบิ่งโตผมนะครับ เพียงคอ <laughs> สูงเพียงคอนะครับ ก็ หม่องนี้คือฉีดไปแล้ว 4เทื่อนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งวิธีผสมเนาะ ว่าผสมแนวใด เบิ่งครับนี่ เพลี้ยลง <laughs> มีเพลี้ยลงนะครับนี่ มันงามแฮงโพด นะครับ เหง้าหนึ่งกินพื้นที่เกือบ1ตารางเมตรนะครับ <laughs> เห็นไหมครับแนมไป นี่ครับ ตัวนี้คือฉีดไปแล้ว4เทื่อนะครับแต่ว่าใส่ปุ๋ยน้อยแฮงเป็นสูตรลดต้นทุนเนาะสูตรลดต้นทุนให้ ผู้ใดสนใจเอาไปเฮ็ดนำได้นะครับบ่หวงสูตรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นถังฉีดยา ไอ้ จักลิตรเนาะนี่16ลิตรเป็นถัง16ลิตรเนาะครับตัวนี้บ่แม่นถังไฟฟ้าเนาะ ก็ ถังหยังก็ได้นะครับ ไอ้สูตรฉีดปุ๋ยยูเรียก็คือผมเปิดฝา นี่ครับเปิดฝา แล้วก็ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยยูเรียนี่มันก็มีหลายยี่ห้อเนาะ ก็ปุ๋ยหยังก็ได้ยูเรียนั่นล่ะ <laughs> ให้มันขึ้นชื่อว่ายูเรียเนาะ คือของยี่ห้อหยังก็สร้างกันนะครับให้แต่มันขึ้นชื่อว่ายูเรียโอ้เหียซ้ำก็เฮากำใส่นี่กำหนึ่งนะครับเฮากำใหญ่ๆนี่ครับนี่เฮากำแบบ นี่กำประมาณนี้นะครับ เอากำใส่นี่กำหนึ่งแล้วก็ตักน้ำเทใส่เลยบ่ต้องไปละลายน้ำก่อนค่อยมาเทเนาะครับ คือ ตักน้ำเทใส่มันสิละลายเองมันนะครับละลายเองมาเลย ก็เฮาก็ บ่ต้องเขย่านะครับ สีได้เลยเพราะว่าปุ๋ยยูเรียนี่ถึกน้ำแช่มันละลายเองอยู่แล้วเนาะมันสิละลายเองมันเลย นะครับก็สิประมาณนี้นะครับสูตรฉีดปุ๋ยยูเรีย ก็ปุ๋ยก็แพงคักนะครับปุ๋ยแพงแห้ง แต่กี้ถุงแบบนี้เคยซื้อ20 บาท <laughs> เดี๋ยวนี้ก็40แล้วครับนี่ถุงเดียวนี่40แล้ว ขึ้นมา30ก่อน แล้วก็มา40เลยนะครับ ก็คิดหนักอยู่เกษตรกรเฮาเนาะ ไอ้ผู้ปลูกเฮ็ดไร่เฮ็ดมันจังซี่นะครับเฮ็ดนา คิดหนักเลย ยาก็แพงนะครับบ่ได้แพงแต่ปุ๋ยนะครับพวกยาฆ่าหญ้าหยังซี่แพงหมดเลย นะครับ <laughs> อีกจักหน่อยก็คงสิเฮ็ดกันบ่ได้ล่ะนะครับ <laughs> ก็ดีแน่แต่มันยังแพงอยู่เนาะมันแพงขึ้นแน่อยู่นะครับ นี่ครับก็ ประมาณนี้ นี่ครับย่างพาย่างเบิ่งอีกรอบนึง คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับพามาเบิ่งสูตรฉีดปุ๋ยยูเรียเนาะเฮ้ยลืมอย่างนึง เกือบลืม ไอ้ระยะเวลาที่เฮาฉีด ระยะเวลาที่เฮาฉีดนี่คือ ปลูกตั้งแต่ปลูกมานี่ประมาณเดือนหนึ่ง นะครับประมาณเดือนหนึ่งจึงเริ่มฉีดเทื่อแรกเนาะ ฉีดเทื่อแรกนี่ก็ผสมแบบที่ผมว่าล่ะตามปกติเลยฉีด เวลาเฮาฉีดนี่ช่วงประมาณเดือน2เดือนแรกนี่ ผมสิฉีดเป็นแถวเลยนะครับ แบบบ่ได้เวียงเนาะ แบบย่างเป็นแถวเป็นแถวนะครับ แล้วก็ช่วงประมาณ 3 เดือนขึ้นไปนี่ ผมก็เวียงเลย เพราะว่าไอ้ใบมันมันคุมหมดนะครับ เวียงเลยครับนี่ ก็ฉีดทุก 1 เดือนนะครับ ฉีดทุก 1 เดือน หรือว่า 20 มื้อก็ได้นะครับ ประมาณ 20 มื้อฉีดเทื่อหนึ่งก็ได้นะครับ มันก็สิออกมาประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ มันก็สิออกมาประมาณนี้ มันใส่ปุ๋ยหน่อยแต่ว่าสามารถงามได้นะครับ แต่ว่ามันก็บ่ได้งามเวอร์วังคือเขาเจ้าเขาเฮ็ดอีหยังปานใดดอก แต่เพียงแต่มันประหยัดลงเนาะ นี่ล่ะมีข้อดีอยู่หม่องนี้แค่นั้นเองนะครับ คือปกติผมใส่ปุ๋ยไร่หนึ่งนี่ประมาณ 20 โล เอ้ย บ่แม่น ประมาณ 10 กว่าโลเนาะครับ ช่วงฮองพื้นนี่ ไร่ละ 10 กว่าโลนะครับ แต่มาปีนี้ใส่ฮองพื้นแค่ไร่ละ 5 กิโลนะครับ แล้วก็บ่ได้ใส่อีกเลยนะครับ แบบลากยาวเลย รอถอนอย่างเดียวเลยนะครับ ก็มาฉีดทางใบเอา ก็ 10 ไร่นี่ผมใส่กระสอบเดียวนะครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียแค่กระสอบเดียว 10 ไร่นี่ ก็ถืกไร่ละ 5 กิโลเนาะ แล้วมาฉีดทางใบอีกใน 10 ไร่นี่บ่ถึง 5 โลนะครับ จนฮอดถอนเลย จนฮอดตอนถอนเลย บ่ถึง 5 โล ฉีดเทื่อหนึ่งเทื่อละโลเองครับ ใน 10 ไร่นี่ แค่เทื่อละกำเนาะ ถังละกำนะครับ มันก็สิประมาณนี้แหละ นี่ครับ คลิปนี้บ่ยาวนะครับ ก็มาบอกสูตรในการฉีดปุ๋ยยูเรียทางใบนะครับ เพื่อเร่งต้น เพราะปุ๋ยยูเรียเนี่ยมันสิเร่งต้นอยู่แล้วเนาะ เร่งต้น เร่งใบ เร่งอันนี้ แต่ว่าถ้ามันต้นงามนี่หัวมันก็งามเนาะครับ ถึงเขาเจ้าเขาว่าปุ๋ยยูเรียบ่ได้เร่งหัวเนาะ แต่ว่าเท่าที่ผมสังเกตเบิ่ง ถ้ามันต้นงาม หัวก็งามนะครับ